ทรัพย์สินที่ต้องเสียภาษีการรับมรดก หนึ่ง อสังหาริมทรัพย์ สอง หลักทรัพย์ตามกฎหมาย สาม เงินฝาก สี่ ยานพาหนะ ห้า ทรัพย์สินทางการเงิน อัตราภาษี การคำนวณอัตราภาษีบุพการีและผู้สืบสันดาน มรดกส่วนที่เกินคูณอัตราภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่น ลูกได้รับมรดก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ส่วนที่ไม่ต้องเสียภาษี หนึ่งร้อย ล้านบาท ส่วนที่ต้องเสียภาษี หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อย เท่ากับ ยี่สิบ ล้านบาท ภาษีที่ต้องจ่าย ยี่สิบ ล้านคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่ง ล้านบาท เสียภาษีแค่ หนึ่ง ล้าน ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านทั้งหมด การคำนวณอัตราภาษีหากไม่ใช่บุพการีและผู้สืบสันดาน มรดกส่วนที่เกินคูณอัตราภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่น หลานหรือพี่น้องได้รับมรดก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ส่วนที่ไม่ต้องเสียภาษี หนึ่งร้อย ล้านบาท ส่วนที่ต้องเสียภาษี หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อย เท่ากับ ยี่สิบ ล้านบาท ภาษีที่ต้องจ่าย ยี่สิบ ล้านคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สอง ล้านบาท โดยยื่นแบบและชำระภาษีภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับตั้งแต่ได้รับมรดก โดยผ่อนชำระได้ภายใน สอง ปี ไม่เสียเงินเพิ่ม หรือผ่อนชำระเกิน สอง ปี แต่ไม่เกิน ห้า ปี เสียเงินเพิ่ม ติดต่อสอบถามหรือปรึกษากับทนายได้ที่ เพจ Facebook หรือ Instagram Disavorabuthlaw หรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์นี้ได้เลยค่ะ